Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม MYHEROULTRAIMPACT นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ฉันจะมาสอนวิธีการใส่การ์ดให้กับตัวละคร UR ทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถใส่การ์ดอะไรได้บ้างนะครับ และนี่ก็คือตารางการใส่การ์ดใส่ตัวละคร UR ทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งการ์ดแต่ละใบนะครับจะเหมาะกับตัวละครนั้นๆเลยนะครับ ฉันได้จัดสรรมาให้ไว้แล้ว ก็จะขอแปลแบบคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันหลายใบจัดเลยนะครับ ตัวแรก All for One ม่วง การ์ดใบที่ 1 เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เพิ่ม Ultra Gauge 20%และเพิ่มอัตรา Critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 3 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Ultra Gauge 50%และเมื่อเลือดของเรานะครับน้อยกว่า 50%จะฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติ 10% 3 turn ด้วยกัน สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 4 เพิ่มอัตรา Critical 20%และเพิ่มพลัง 20%ตัวที่ 2 nejire เขียว การ์ดใบที่ 1 เพิ่มความเร็ว 30%และเพิ่มพลัง skill นะครับ 30%การ์ดใบที่ 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะเพิ่ม Ultra Gauge 50%และถ้าเกิดเลือดของเราน้อยกว่า 50%นะครับ จะ heal อัตโนมัติ 10% 3 turn ด้วยกัน ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ การ์ดใบที่ 3 หากในทีมมีตัวละครสีแดงนะครับ จะเพิ่มพลัง 25%หากในทีมเรามีตัวละครสีฟ้า จะเพิ่มความเสียหายของ skill นะครับ 30%หากในทีมของเรามีตัวละครสีเขียว จะเพิ่มเลือด 30%หากในทีมมีตัวละครสีเหลือง เพิ่มอัตรา critical 25%และถ้าเกิดในทีมมีตัวละครสีม่วงนะครับ จะเพิ่มความเร็ว 25% overhaul แดง การ์ดใบที่ 1 เมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 20%จะเพิ่ม plus Ultra Gauge ให้กับฝั่งเราคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวเราเอง 80% ครั้งเดียวในระหว่างการต่อสู้นะครับ การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%ถ้าเกิดในทีมของเรามีตัวละคร high school ปี 1A จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 35%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%และเพิ่มอัตรา critical 20% toga เขียว การ์ดใบที่ 1 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม plus Ultra Gauge 20%และเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรานะครับ มีตัวละคร high school ปี 1A จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มความเร็ว 30%ถ้าหากมีผู้หญิงอยู่ในทีมเราด้วยนะครับ skill เราจะแรงขึ้นไปอีก 30%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 35%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%นะครับ ความเร็วของเราจะเพิ่มขึ้นอีก 20%การ์ดใบที่ 5 เพิ่มความเร็ว 25% toga ฟ้า การ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 30%หากทีมเรามีตัวละคร High School 1A อยู่นะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 20%และเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มความเร็ว 30%หากทีมเรามีตัวละครหญิงอยู่ในทีม จะเพิ่มพลัง skill 30%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%การ์ดใบที่ 5 ลดพลังของศัตรูตัวเดียวนะครับ 10%จำนวน 3 turn ด้วยกัน และเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ 20% shigaraki แดง การ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 30%และอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%ถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 45%และเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 15% 3 turn ด้วยกัน ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ shigaraki ม่วง การ์ดใบที่ 1 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 20%และเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10% 3 turn ด้วยกัน ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ hawk เขียว การ์ดใบที่ 1 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10% 3 turn ด้วยกัน ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 2 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 35%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 30%และเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ 20% hawk ฟ้า การ์ดใบที่ 1 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 30%จำนวน 3 turn ด้วยกัน และเพิ่มความเร็ว 35% 3 turn การ์ดใบที่ 2 เพิ่มความเร็ว 25%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มความเร็ว 30%ถ้าหากในทีมของเรามีผู้หญิงอยู่ด้วย skill ของเราจะรุนแรงขึ้น 30% Endeavor แดง การ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 25%และเพิ่มอัตรา critical 10%การ์ดใบที่ 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรานะครับ มีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 35% การ์ดใบที่ 5 เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 30% และเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ 20% aizawa เหลืองการ์ดใบที่ 1 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50% และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50% จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 2 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 35%และหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ เราจะได้รับ barrier ด้วย 1 ครั้ง การ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 30%และเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ 20% aizawa ม่วงการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 45%และเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%นะครับ จะลดเวลา cooldown ของ skill ได้ด้วยนะ สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 25%และเพิ่มอัตรา critical 10%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มอัตรา critical 30%และเพิ่มพลัง skill นะครับ 30%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%ถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 20% Allmight แดง การ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 45%และเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%นะครับ จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%ถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 35%การ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 30%และเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ 20%การ์ดใบที่ 5 เพิ่มพลัง 25%และเพิ่มอัตรา critical 10% shinso เขียวการ์ดใบที่ 1 ลดอัตรา critical ของศัตรูตัวเดียวนะครับ 10%จำนวน 3 turn และเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ 25%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 4 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ mirio เหลืองการ์ดใบที่ 1 เพิ่มความเร็ว 25%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มความเร็ว 30%และเพิ่มพลัง skill 30%หากในทีมของเรามีตัวละครผู้หญิงอยู่ด้วยนะครับการ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 45%ถ้าทีมเรามีผู้ชายอยู่ในทีมอยู่ด้วยเนี่ยจะเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 35%และหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับเราจะได้รับ barrier 1 ครั้ง kaminari ม่วงการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 45%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%จะลดเวลา cooldown ของ skill ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับการ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยนะครับจะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่ม Ultra Gauge 70%และถ้าหากเลือดเหลือ 50%ขึ้นไปนะครับจะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มเลือด 35%และป้องกัน debuff ด้วยนะครับ 1 ครั้งในทุกๆ 2 turn นะครับ tokoyami เหลืองการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลังโจมตี 20%จำนวน 5 turn ด้วยกัน และเมื่อความเร็วของเราเพิ่มขึ้นนะครับจะเพิ่มพลัง 30%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มความเร็ว 30%และเพิ่มพลัง skill นะครับ 30%หากมีตัวละครผู้หญิงอยู่ในทีมด้วยนะ การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 45%หากในทีมของเรามีตัวละครชายอยู่ในทีมนะครับจะเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยจะเพิ่มอัตรา critical 20% yaoyorozu ฟ้าการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 35%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มเลือด 20%และเพิ่มพลัง skill นะครับ 40%การ์ดใบที่ 3 เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับเราจะใช้ High Field 3 turn ด้วยกัน แล้วก็เติม Plus Ultra Gauge ได้ด้วยนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยนะครับจะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 5 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%นะครับจะ heal อัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ kirishima ฟ้าการ์ดใบที่ 1 เมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%นะครับจะเพิ่มพลัง 30%และเพิ่มอัตรา critical 15%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 40%และถ้าเลือดของเราน้อยกว่า 50%นะครับจะเพิ่ม Plus Ultra Gauge ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ใช่ตัวเราเองนะ 50%สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับการ์ดใบที่ 3 เมื่อเริ่มต้นในแต่ละ wave นะครับจะได้รับ High Field เป็นเวลา 3 turn ด้วยกัน แล้วก็เพิ่ม HP ด้วย 40%นะครับการ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%นะครับจะ heal อัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ kirishima แดงการ์ดใบที่ 1 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%การ์ดใบที่ 3 เมื่อเริ่มการต่อสู้เราจะใช้ High Field เป็นเวลา 3 turn ด้วยกันนะครับและเพิ่ม Plus Ultra Gauge ได้ด้วยนะการ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะ heal เลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ asui ฟ้าการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 30%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยจะเพิ่มอัตรา critical 20% todoroki ม่วงการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยจะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวในระหว่างการต่อสู้นะครับและถ้าหากในทีมของเรานะครับมีตัวละครหญิงอยู่ในทีมอยู่ด้วยจะเพิ่มอัตรา critical 25% การ์ดใบที่ 3 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 20%และถ้าหากในทีมของเรานะครับมีตัวละครหญิงอยู่ในทีมอยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20% todoroki เหลืองการ์ดใบที่ 1 ลดการติดสถานะเผาไหม้และเมื่อเลือดเหลือ 50%ขึ้นไปนะครับจะเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับเราจะได้รับ barrier ด้วย 1 ครั้ง การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วยจะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 4 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ todoroki เขียวการ์ดใบที่ 1 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะสามารถใช้ High Field เป็นเวลา 3 turn และเพิ่ม Plus Ultra Gauge การ์ดใบที่ 4 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น uraraka เขียวการ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มเลือด 20%และเพิ่มพลัง skill นะครับ 40%การ์ดใบที่ 3 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%นะครับจะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn ด้วยกัน สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะใช้ High Field เป็นเวลา 3 turn และเติม Plus Ultra Gauge 20%นะครับ bakugo เหลืองการ์ดใบที่ 1 เพิ่ม Plus Ultra Gauge 70%และถ้าหากเลือดเหลือ 50%ขึ้นไปจะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 45%ถ้าหากในทีมเรานะครับมีตัวละครชายอยู่ด้วย จะเพิ่มความเร็ว 20%bakugo ม่วงการ์ดใบที่ 1 หลังจากที่เริ่ม wave นะครับจะฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติ 20%จำนวน 3 turn ด้วยกัน และเพิ่มอัตรา critical 15%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และเพิ่มความเร็ว 20%ครับการ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 4 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าหากเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ bakugo ฟ้าการ์ดใบที่ 1 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะใช้ High Field เป็นเวลา 3 turn และเติม Plus Ultra Gauge 20%การ์ดใบที่ 3 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50% และถ้าหากเลือดเหลือน้อยกว่า 50% จะฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20% midoriya เขียว การ์ดใบที่ 1 เมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะเพิ่มพลัง 30%และเพิ่มอัตรา critical 15%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 35%และถ้าหากเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 4 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าหากเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ midoriya ฟ้า การ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 35%และเพิ่มความเร็ว 20%การ์ดใบที่ 2 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และถ้าหากเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 3 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะใช้ High Field เป็นเวลา 3 turn และเพิ่ม Plus Ultra Gauge 20%การ์ดใบที่ 4 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%midoriya เหลือง การ์ดใบที่ 1 เพิ่มพลัง 35%และหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ เราจะได้รับ barrier 1 ครั้ง การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรามีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%จะได้รับฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบที่ 4 เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะใช้ High Field เป็นเวลา 3 turn และเพิ่ม Plus Ultra Gauge 20% midoriya แดง การ์ดใบที่ 1 เพิ่มอัตรา critical 20%และเพิ่มพลัง 20%การ์ดใบที่ 2 เพิ่มพลัง 30%และถ้าหากในทีมของเรานะครับ มีตัวละคร High School 1A อยู่ด้วย จะเพิ่มอัตรา critical 20%การ์ดใบที่ 3 เพิ่มพลัง 35%การ์ดใบที่ 4 หลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะเพิ่ม Plus Ultra Gauge 50%และเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า 50%จะฮิวเลือดอัตโนมัติ 10%จำนวน 3 turn สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลการ์ดที่ใส่ให้กับตัวละคร UR ทั้งหมดนะครับฉันก็ได้ทำเป็นตารางไว้ให้พวกนายดูจะได้ดูอย่างง่ายๆนะ ใครที่มีการ์ดใบไหนอยู่นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ดูได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละใบที่ฉันเลือกมาเนี่ย มันสามารถใส่กับตัวละครนั้นๆได้อยู่แล้วครับ ทุกใบเลย สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับการ์ดที่ฉันจัดให้นี่นะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ